สวัสดีครับ เรื่องเล่าเรื่องดวงนะครับ คลิปนี้เป็นเรื่องดวงของคนลัคนาราศีมังกรนะครับ เป็นภาพรวมดวงชะตาในช่วงเดือนพฤษภาคม สองห้าหกสี่ นี้นี่เองนะครับแหมอิจฉาคนมังกรทีเดียวเลยนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนมังกรเนี่ยเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะครับ ใครจะเป็นยังไง จะโดนพิษ โรคร้ายแรงอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือพิษเศรษฐกิจอะไร คนมังกรเนี่ยก็ต้องบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ของคนลัคนามังกรเนี่ยก็ถึงบอกว่ารอดแล้วก็ออกแนวเฮงซะด้วยครับผมนะฮะ แต่จะเป็นคนมังกรที่เฮงหรือไม่เฮงนะครับ ลองไปผูกดวงดูก่อนนะครับ search Google สักนิดนึงครับ ผูกดวงใส่วันเดือนปีที่สำคัญที่สุดจริงๆเลยนะครับ คือเวลาเกิดครับ หรือเวลาตกฟากนั่นเองนะครับ อันนี้แหละครับที่สำคัญที่สุด เราจะได้ว่าเราเป็นคนลัคนาสถิตราศีมังกรหรือเปล่านะครับ แล้วในนั้นครับ คนที่เขามีจิตศรัทธาเขียนเว็บขึ้นมาเนี่ยเขาก็มักจะใส่ตารางทักษะมาให้ด้วยนะครับ ทำให้เราทราบว่า เอ๊ะ เราเนี่ยแหละเป็นคนที่อยู่ในกลุ่ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ค่อนข้างโชคดีหรือเปล่า หรือว่าอยู่ในกลุ่มส่วนน้อยของคนมังกร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาจจะแย่เลยนะครับ ถามว่าแย่เลยไหมก็ไม่ขนาดนั้นนะครับ เอาไปว่าที่มันจะทอนคุณที่ยังมีเรื่องต้องระวัง เช่น ถ้าหากปีนี้นะครับ เสาใครจรเป็นกาลีซะแล้วนะครับ แล้วยิ่งถ้าหากเสาเดิมนะครับ ตามเวลาตกฟากใครไปสถิตภพมรณะภพอริภพอะไรอย่างนี้นะครับ เราจรเป็นกาลีทับลัคนาด้วย อันนั้นท่านต้องระวังมีเรื่องที่ทำให้ต้องเครียดนะครับ แต่อย่างไรก็ดีมันก็ไม่ใช่รอบด้านนะครับ คนมังกรเนี่ยต่อให้แย่ก็จะแย่แค่บางเรื่องนะครับ เอาละครับเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ขอเริ่มกันที่การงานก่อนเลยแล้วกันนะครับ แหม การงานดาวเจ้าเรือนการงานของคนมังกรก็คือดาวศุกร์นั่นเองนะครับ ตั้งแต่สัปดาห์แรกไปเลยครับ บอกแบบนี้ครับ งานของคนมังกรจะได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ๆนะครับ หรือ อาจจะได้ ได้ ลูกน้องใหม่นะครับ ได้คนร่วมงานอะไรใหม่ๆก็ได้นะครับ ทีเนี้ยถามว่าดีไหมก็ต้องบอกว่าออกทิศทางดีจริงๆเลยนะครับ ปีนี้ยกเว้นไว้เรื่องเดียวครับสำหรับคนมังกรถ้าหากเรื่องแบบนี้จะไม่ดีเนี่ย ในส่วนของงานด้วยการเริ่มต้นการลงทุนอะไรใหม่ๆเนี่ยนะครับ รวมไปถึงคนที่เล่นหุ้นด้วยนะครับ ซื้อขายเก็งกำไรอะไรพวกนี้ ถ้าหากปีนี้ราหูใครจรเป็นกาลี อันนั้นคนมังกรควรจะหยุดเลยนะครับ สต็อปนะครับ ไม่ลงทุนไม่อะไรครับ ไม่งั้นจะเกิดความเสียหายขึ้นเยอะทีเดียวนะครับ ให้ทำอย่างอื่นเอา เนี่ยแหละครับ แต่เป็นส่วนน้อยนะครับ ส่วนใหญ่คนมังกรก็มักจะได้ลูกน้องใหม่ๆ รูปแบบการทำงานใหม่ๆแล้วนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำแล้วถามว่าดีไหมก็ต้องบอกว่าดีซะด้วยครับนะฮะ ทำได้เลยนะครับ เออไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำนะครับ เจ้าของกิจการทำธุรกิจส่วนตัวที่จะเริ่มปรับเปลี่ยนประยุกต์รูปแบบต่างๆ หาอะไรใหม่ๆเข้ามาลงในเดือนเดือนพฤษภาคมเนี่ยครับ มันเป็นจังหวะที่ควรทำจริงๆเลยนะครับ แล้วท่านจะประสบความสำเร็จครับนะฮะ เรียกว่าสิ่งดีๆเข้ามาเพราะอะไร คำว่าประสบความสำเร็จเราทำงานก็เพื่อเงินนะครับ ดาวการเงินพฤหัสเนี่ยที่สถิตกระดุมพระเนี่ยท่านจะหาสตางค์ได้แน่นอนครับนะฮะ บอกแล้วครับว่าทิศทางความสำเร็จของคนมังกรเนี่ยสมมุติคนมังกรร้อยคนเนี่ยมีถึงแปดสิบคนทีเดียวเลยนะครับที่มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงลองไปผูกดวงอย่างที่อาจารย์บอกก่อนนะครับนั่นแหละครับต่อมาครับใครที่ก่อนหน้านี้นะครับเคยมีอุปสรรคปัญหานะครับเรื่องเกี่ยวกับ การเข้าออฟฟิศเอ่ยนะครับการเดินทางเอ่ยอะไรถ้าไม่ได้ราหูเป็นกาลีซะแล้วจากนี้ไปครับคนมังกรเนี่ยโดยเฉพาะเดือนพฤษภาคมจะเป็นจุดเริ่มดีๆหลายส่วนทีเดียวเลยนะครับไม่ว่าจะผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็จะดีด้วยนะครับโดยเฉพาะพอผ่านครึ่งเดือนหลังไปนะครับหัวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่ก็ ก็จะดีกับท่านมากขึ้นนะครับเพื่อร่วมงานต่างๆนะครับอะไรก็แล้วแต่อยากทำอะไรรีบทำเดือนนี้นะครับโดยเฉพาะคนที่เก็งกำไรนะครับเล่นหุ้นอะไรก็ตามนะครับ ในเดือนนี้นี่เองท่านมีสิทธิ์ทำกำไรได้สูงทีเดียวเลยแปลกไหมครับ <laughs> แต่มันแปลกนะครับเรียกว่าดวงใครดวงมันบอกแล้วครับหลายๆลัคนาไม่ดีแต่ ลัคนามังกรเนี่ยอาจารย์ให้เป็น น่าจะเป็นอันดับหนึ่งในเดือนนี้เลยนะครับที่ว่าต้นๆแล้วทั้งปีเลยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคนมังกรครับอาจารย์มีไกด์ไลน์อย่างนี้นะครับว่า เวลาคิดอะไรอย่าคิดมากนะครับถ้าเราคำนวณใช้ความรอบคอบแทนความคิดคิดมากนะครับใช้หลักเหตุผลเนี่ยในเดือนนี้แล้วถ้าเราคิดคำนวณรอบคอบแล้วนะครับก็ลงมือทำได้เลยนะครับในเรื่องของการงานการเงินการทองกันบ้างมันสัมพันธ์กันอย่างที่อาจารย์บอกครับในเดือนนี้การเงินของคนมังกรถามว่าในสิบสองลัคนาใครมีโอกาส มีโชคมีลาภประสบความสำเร็จนะครับ สูงที่สุดก็คือคนมังกรนั่นเองครับนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภจากการเสี่ยงนะครับเพราะอะไรเพราะราหูที่อยู่ในปุตตะนั่นเองนะครับ ราหูเนี่ย เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระการเงินนะครับไปเข้าปุตตะนะครับแน่นอนครับ ในเรื่องของการเสี่ยงเนี่ย ท่านมีสิทธิ์สำเร็จเพราะว่าศุกร์เจ้าเรือนปุตตะเป็นเกษตรนะครับ แม้อังคารเจ้าเรือนลาภะจะเป็นอรินั่นก็หมายความว่าท่านมีโชคมีลาภทางการเสี่ยงได้สตางค์มาแต่ท่านก็มักจะต้องมีรายจ่ายแบ่งจ่ายออกไปนะครับ แต่พฤหัสที่อยู่ในกระดุมพระนั่นทำให้ต่อให้การจ่ายเงินออกไปคราวเนี้ยท่านมีสตางค์จ่ายแน่นอนครับนะฮะ แล้วมันนำมาจากเดือนที่แล้วครับที่ท่านมีเกณฑ์ที่จะปรับเปลี่ยนซื้อของเข้าบ้านนะครับรีโนเวทบ้าน ซ่อมรถเอารถไป maintenance ตามระยะหรืออะไรก็ว่าไปนะครับมันเป็นลักษณะนี้นะครับเรียกว่าท่านหาสตางค์ได้แล้วมีสตางค์จ่ายส่วนใครจะเหลือมากเหลือน้อยหรือว่าตึงๆเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงครับแต่เดือนนี้คนมังกรไม่ติดขัดเรื่องการเงินแน่นอนครับผมนะฮะ มีโชคมีลาภทางการเสี่ยงด้วยนะครับ ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจารย์ให้สูงทีเดียวเลยนะครับช่วงอยู่ในเลนส์ระหว่าง สี่สิบถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วแต่ว่าพื้นดวงใครดีไม่ดีแต่เอาเป็นว่า มีโชคระดับหนึ่งนะครับใครที่รู้ตัวเองว่าตั้งแต่ที่ผ่านมานะครับว่าไม่ชอบเล่นหวยเล่นอะไรก็ไม่ต้องไปเล่นแล้วครับเอากำลังไปทุ่มในการหากิจการปรับเปลี่ยนรูปแบบหรือหาอาชีพที่สองทำแบบนี้ครับแบบเนี้ยเพราะทิศทางการเงินของคนมังกรเนี่ยอาจารย์บอกแบบนี้นะครับประตูดวงมันเปิดแล้วถ้าท่านไม่เดินเข้าไปมันก็แค่นั้นเองครับท่านก็มีกินมีใช้แล้วครับแต่ถ้าท่านเดินเข้าไปอ่ะท่านจะไปไขว่คว้าเอาสมบัติออกจากในประตูนั้นออกมาได้นะครับเพราะฉะนั้นคนมังกรครับปีนี้คิดอะไรถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วในการหาสตุ้งสตางค์ ท่านคิดรอบคอบแล้วท่านทำได้เลยนะครับ ขออย่างเดียวนะครับขออย่างเดียว เสาร์อย่าจรเป็นกาลีนะครับราหูอย่าจรเป็นกาลีพฤหัสอย่าจรเป็นกาลีนะครับสามดวงนี้แหละครับ แต่เป็นส่วนน้อยนะครับต่อให้ดวงใดดวงหนึ่งเสียอีกสองดวงก็พยุงท่านได้ครับดาวเสาร์ดาวประจำตัวท่านนะครับเข้าเป็นเกษตรพฤหัสดีแล้วนะครับนั่นหมายถึงท่านจะคิดอะไรได้ ได้เป็นระบบระเบียบทีเดียวเลยครับนะฮะต่อมาครับเรื่องความรักกันบ้างแหม ก่อนอื่นเลยขอถ้าเป็นความรักเนี่ยขอสัมพันธ์กับการเงินสักนิดนึงนะครับ ใครที่ มีคู่อยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วนะครับ คิดหาสตางค์ร่วมกันนะครับหรือใช้วิธีหาสตางค์ร่วมกัน หรือว่าทำกิจการร่วมกันอะไรอย่างนี้นะครับในการหาสตุ้งสตางค์อาจารย์บอกแบบนี้เลยครับว่า มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงจริงๆเลยนะครับ ให้ถึง เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวครับที่ว่าที่ท่านร่วมกันทำกับคนรักเนี่ยครับจะดีมากๆนะครับเพราะเกณฑ์ของท่านเนี่ยหลายๆคนครับ โดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับอย่างที่อาจารย์บอกว่าเกณฑ์ที่จะต้องจ่ายเงินไปตั้งแต่สงกรานต์หรืออะไรเงี้ยใช้เงินกับครอบครัวนะครับใช้เงินในการซ่อมบ้านรีโนเวทบ้านซ่อมรถเดินทางอะไรก็แล้วแต่นะครับ maintenance รถเนี่ยหรือรวมไปถึงใช้เงินกับบุตรหลานด้วยนะครับบุตรบริวารเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าท่านมีคู่อยู่แล้วนะครับลองชวนกันหากิจกรรมทำอะไรที่เป็นเงินเป็นทองนะครับเช่นคุณแม่บ้านมีฝีมือทำอาหารอย่างเงี้ยครับก็ทำอาหารไปคุณพ่อบ้านก็ขี่รถส่งในละแวกใช้ Facebook อะไรอย่างนี้ก็ได้ครับแล้วท่านจะประสบความสำเร็จสูงจริงเลยนะครับ โอกาสมาแล้วนะครับอย่างที่บอกว่าช่องทางในการหาเงินของคนมังกรเนี่ยเด่นที่สุดจากสิบสองลัคนาเลยนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะทำอะไรร่วมกับคนรักเนี่ยท่านจะประสบความสำเร็จสูงแต่ คนที่โสดอยู่นะครับก็ไม่ต้องคิดมากไปนะครับท่านมีเกณฑ์เจอคู่พบรักในเดือนนี้นี่เองนะครับ <laughs> แล้วถามว่าเจอแล้วดีไหมอาจารย์ก็ต้องบอกว่าดีนะครับ คบไว้ได้เลยครับเดี๋ยวพอเดือนหน้ามันจะอาจจะแบบติดขัดมีอุปสรรคสักนิดนึงนะครับหรืออาจจะงอนๆกันนิดหน่อยสุดท้ายแล้วก็กลับมาดีกันได้นะครับ ใครที่โสดอยู่นะครับ ใช้ช่วงนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่เดือนนี้ศึกษาดูใจกันนะครับแล้วหลังจากนั้นสักช่วง ผ่านไตรมาสสุดท้ายของปีไปครับก็จะได้คบกันนะครับอาจจะมีคนเข้ามาหลายคนท่านแค่ระมัดระวังดูดีๆนะครับอย่าไปคบซ้อนนะครับเราก็อย่าเพิ่งรีบไปตกลงปรงใจได้ให้รู้ว่าเฮ้ยคนเนี้ยน่าสนใจมันจะมีคนลักษณะนี้เข้ามาแน่นอนครับนะฮะก็ เกณฑ์จริงๆเนี่ยท่านจะได้เจอช่วงนี้นะครับแล้วไปคบกันจริงๆจังช่วงประมาณกันยาตุลานะครับอาจารย์บอกแบบนี้อืม ก็ถือว่าชื่นฉ่ำกันได้นะครับแล้วการคบกันเที่ยวนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นอย่างที่อาจารย์บอกแล้วนะครับท่านเลือกคนที่ดีที่สุดได้แล้วเนี่ยทิศทางก็จะดีราบรื่นไปอีกหนึ่ง สอง สามปีทีเดียวครับนะฮะ เอาละครับเรื่องการเงินการงานความรักไปแล้วเรื่องที่จะต้องแนะนำคนมังกรนะครับ เอ่อ เดือนนี้นะครับไม่ใช่แค่เดือนนี้ด้วยจากนี้ไปเลยท่านจะมีความรอบคอบสูงมากๆนะครับคิดอ่านอะไรได้อย่างเป็นระบบระเบียบในการหาสตุ้งสตางค์ก็ดีในเรื่องความรักก็ดีแต่ท่านยังมีเรื่องที่ต้องกวนจิตกวนใจอยู่นะครับหนึ่งหลายๆคนวุ่นวายเรื่องบุตรบริวารนะครับดาวเกตที่จะยกย้ายเข้าภพสุภาไปนั่นหมายถึงถ้าหากใครมีบุตรบริวารคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องดูแลนะครับก็ระมัดระวังอยู่ยังต้องเฝ้าระมัดระวังนะครับ มีแอลกอฮอล์มีอะไรให้ท่านล้างมือบ่อยๆนะครับ ต่อมาครับเรื่องเกณฑ์ซ่อมรถซ่อมลาข้าวของในบ้านเสียหายมีอยู่นะครับนี่จะเป็นจุดที่ทอนเล็กๆน้อยๆของคนมังกรอย่าคิดมากนะครับเดินหน้าหาสตุ้งสตางค์ไปแล้วคนมังกรจะประสบความสำเร็จหาสตุ้งสตางค์ได้เยอะทีเดียวครับเอาละครับถ้าฟังแล้วคิดว่าเป็นไกด์ไลน์ในชีวิตได้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับคลิปนี้อาจารย์ลาคนมังกรไปก่อนละครับบ๊ายบาย